จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาคือเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่22มิถุนา68นะจ้ะ มื้อนี้ ครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้หว่านข้าวพ่อแม่พี่น้อง หว่านตมเนาะจ้ะเนาะหลังจากที่ฝนบ่ตกให้เป็นเดือน2เดือนพี่น้องเอ๋ย ตกมามื้อเดียวเต็มไร่นาพ่อล้อ พ่อใหญ่เลากำลังสิหว่านข้าวพี่น้องหว่านตมค่ะน้ำไหลก็เป่งออกลัวๆพี่น้องเบิ่ง ไถแล้วก็หว่านข้าว หว่านแล้วๆก็คาดนำก้นเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยกำลังพากันแต่งรถเนาะจ้ะเนาะ เตรียมตัวคาดให้พ่อ พ่อเป็นผู้ไถแล้วก็หว่าน ลูกก็คาดนำก้นพี่น้อง มื้อนี้ใครอยู่จ้ะเป็นวันอาทิตย์ แลงวันอาทิตย์พี่น้องพ่อเด็กน้อยได้ซอยพ่อ โอ้พากันดึงต้นไม้ออกบ่ ค่ำแล้วพี่น้องมึงตะเวนกำลังตกดินจ้ะ ตะเวนกำลังตกดิน สิได้จักให้แล้วมื้อนี้ค่ำ เอา <laughs> อีเสียกน้อยๆนึงเนาะ เสียกน้อยๆนึงจังได๋สิว่า
ขาเชือกไว้ต้ม
จะว่าเอาเสียกอีหยังดึง พากันลากต้นไม้ขึ้นมาจากไร่นาพี่น้องเบิ่งเสียกน้อยๆนึงขาดปุดแล้ว อันหน้าเพิ่นจะว่าบ้านงามแล้วพี่น้องตะของเขาก็ลงดิน ย้อนว่าถาน้ำแล้วพี่น้อง ตกมาเมื่อคืนเดียวเมื่อคืนนี่เต็มไร่นาพ่อล้อ มื้อนี้ยายเพ็ญฮอดบ่ได้ดำนาพี่น้องมันดำบ่ได้ น้ำหลาย กล้าลิบไหมจ้า ก็เลยบ่ได้ดำฮอดนา กล้าลิบ น้ำหลาย มื้ออื่นก็สิบกอยู่ติจ้ะถ้าบ่ซ้ำมาอีก จะตกถอนมื้อแลง <laughs> ถามหาแต่น้ำหลายมามื้อเดียวเต็มไร่นาพ่อล้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาดึงอีกดูสิขึ้นบ่
โอ้
เอา <laughs> เสียกหลุดอีกแล้ว เพิ่งหว่านได้ 3 ไฮ่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ไฮ่ หว่านได้ 4 ไฮ่นะจ๊ะเนาะ เพิ่งพากันลงมาพ่อแม่พี่น้อง ฮ้องบึมๆ มาอีกแล้วพี่น้อง ข้าวกลางเนาะจ้าเนาะนี่ พากันหว่านข้าวกลาง ข้าวเจ้ากลาง นานี่เป็นนาหินแห่พี่น้อง นาติดทางเป็นนาหินแห่ ดำบ่ได้ หินหลาย เจ็บมือ เจาะลงสองต้นเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย เจ็บมือ จั่งใดจั่งเป็นนาหินแห่ ว่าแม่นสิบ่ตกกะลั่นหึมๆ มาอีกแล้ว
ขึ้น
สิได้จักไฮ่ล่ะพ่อใหญ่ ข้าวปลูกเจ้า
ห้าหกไฮ่
อันนี้ขอดหนึ่งบ่ได้ 4 ไฮ่
สี่ไฮ่เบิดแล้ว
เอาหว่านแล้วจักไฮ่แล้ว โอ้ ขอดหนึ่งได้ 3 ไฮ่
ที่ดอกไม้ให้กินแล้วก็ ยางเตรียมกับสิได้ให้นั่นให้ยังให้นั่นตัว ขนาดห่างก็ปีกไก่
หว่านห่างๆ ปีกายเจ้าหว่านถี่
ไก่กินโพด